ครับมาพบกับเรื่องราวของข่าวสารในวันนี้นะครับไปเริ่มที่ความเคลื่อนไหวก่อนเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ในวันศุกร์นี้นะครับนัด
ครับ
Friday Night ระหว่าง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับพบกับ เอสซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับซึ่งจะเป็นคู่ที่ต้องบอกว่ามาเจอกันในช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะนะครับ
ครับ
บุรีรัมย์เนี่ยอาจจะไม่ค่อย peak ณเวลานี้นะครับในสามเกมหลังเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีแต่ว่าก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่ในขณะที่เมืองทองเนี่ยต้องการสามคะแนนเป็นอย่างมากนะครับในการที่จะ
ครับ
comeback กลับมาเพื่อการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ครับ
ครับผมก็น่าสนใจนะครับ
ครับ
ตรงที่ บุรีรัมย์เนี่ยจะได้นฤบดินทร์
อืม
นะครับ รัตนากรน่าจะยังต้องพักก่อนนะนะครับ
ครับ ใช่
เพราะยังมีเกมใน เอ เอฟ ซี Champions League
ครับ
ขณะที่ ปวินวัฒน์
อ่าใช่
จะกลับมา จากการพ้นโทษแบนนี่ก็ถือว่าบุรีรัมย์ก็ถือว่าได้ข่าวดีพอสมควร
ครับ ใช่
ส่วน เอส จี เมืองทองชายชาน่าจะต้องรอก่อนอดิศักดิ์ไกรสอนต้องรอ
อืม ใช่
ก็มีการคาดกันว่าจะเอาปีโป้
ใช่ น่าจะได้ลง
น่าจะได้ลงตัวจริง
เพราะว่าโค้ชเอ่อเคอร์คิชนี่ก็ไปซ้อมเก็บตัวอยู่เนี่ยตอนนี้เริ่มเซตทีมของตัวเองแล้วนะครับในช่วงเวลาสี่วันที่ผ่านมานะครับก่อนจะ
ครับ ครับ
ลงทำการแข่งขันกับบุรีรัมย์นะครับที่สำคัญคือคู่นี้เนี่ยจะมีการใช้เทคโนโลยี VAR ด้วยนะครับเพื่อความโปร่งใสในการตัดสินให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเป็นคู่ที่หลายคนจับตามอง
ครับ ใช่นะครับ
อืม
ก็ใน เกมสุดสัปดาห์นี้ใช้สองคู่
ครับ ครับ
ก็คือคู่ของบุรีรัมย์เจอกับ เอส จี เมืองทอง แล้วอีกหนึ่งคู่ก็คือนครศรีมา
อืม
เจอกับการท่าเรือก็ถือเป็นคู่ใหญ่คู่หนึ่งเหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็คือแฟนบอลเยอะก็จะให้ความสนใจมากเป็นพิเศษ
ใช่ ใช่ครับ
ครับ